สวัสดีค่ะ ดินแดน Lovely Roblox ของเรามาแล้ว พี่แตงกวาและแตงกวาพอตเตอร์ก็พร้อมแล้วเช่นเดียวกัน และวันนี้ค่ะ การนัดพบกับน้องๆ เอฟ ซี เป็น map ที่มีชื่อว่า Growing Up นะคะ เราจะมาเติบโตไปพร้อมกัน อันนี้น่าจะเป็นตัวอย่างให้เห็นนะคะ พอเหยียบบนสี่เหลี่ยมก็โตในพริบตาเลย นอกจากนี้ mission ค่ะ ยังมีการให้ตามหาหัวใจทั้งหกดวงที่ซ่อนอยู่ เพื่อแลกกับปีกคิวปิด น่าจะทำให้บินได้นั่นเอง มีคำใบ้เล็กน้อย อยู่ในหกอาคาร แต่ไม่ได้อยู่ในบ้าน ช่วงนี้ใกล้สอบกันนะคะ น้องๆ เอฟ ซี เนี่ยอาจจะมากันไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวรอน้องๆที่จุดสตาร์ทแป๊บหนึ่งค่ะ ซึ่งตอนนี้น้องวิวเนี่ยก็เข้ามาร่วมอีกคนแล้ว จะมีตัวอย่างการเติบโตให้เห็นค่ะ เริ่มต้นที่ ห้า ขวบ map นี้เป็น map ที่เล่นเพลินๆค่ะ เป็นการจำลองชีวิตนะ ว่าเราเนี่ยเติบโตขึ้นเรื่อยๆได้อย่างไร pattern ก็จะมีวัยเด็ก วัยรุ่น วัยหนุ่มสาวนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทัวร์เมืองนี้และเติบโตพร้อมๆกันเลย mission ให้เราไกวชิงช้า สวิงให้สูงที่สุดเท่าที่สามารถทำได้ มาเริ่มกันเลยค่ะ เพื่อการเจริญเติบโตที่รวดเร็วของเรา สำเร็จแล้วค่ะ เราไปเล่นไอ้ที่หมุนๆกันต่อเลย ตอนนี้แตงกวาพอตเตอร์ level up แล้วค่ะ เราจะไปฉลองวันเกิดครบรอบ หก ปีกัน ทันทีที่ level up หรืออายุเพิ่มขึ้น เราจะได้รับของขวัญจากบ้านหลังนี้ทุกครั้งค่ะ ในบ้านหลังนี้ค่ะจะมีตัว เอ็น พี ซี ซึ่งเป็นครอบครัวของเรา ก็จะมีพ่อแม่เพื่อนพี่สาว เราได้ของขวัญเป็นลูกบาสค่ะ ซึ่งเราต้องยิงมันให้ลงห่วง ระหว่างที่ยังเล็งไม่เข้านะคะ ก็ไปปั่นจักรยานพลางๆก่อน แต่ให้ตายสิ ทำไมมันบังคับยากจังแฮะ สงสัยการเติบโตที่นี่จะไม่ใช่เรื่องง่ายแล้ว และที่ฮานะคะก็คือถ้ายังโตไม่ถึง สิบห้า ปีเนี่ยขับรถยนต์ไม่ได้ เป็นคำตอบแล้วค่ะว่าทำไมน้องวิวถึงขับได้ ในแมปเนี้ยเขามีอายุ สิบเจ็ด ปีแล้วนั่นเอง รถที่ได้มาน่าจะเป็นของขวัญที่พ่อกับแม่ให้ หลังจากที่โยนลูกบาสลงห่วงแล้วเหนื่อยมากๆ รู้สึกหิวน้ำไปที่ร้านค้า แต่ว่าคุณพระปั๊มน้ำมันไฟไหม้ ก็ไม่รู้ว่าไหม้ได้ยังไงนะคะ น่าจะเป็นอุบัติเหตุจากรถยนต์สีน้ำเงินที่เราเห็น นี่เลยเจอแล้วน้ำขวดสีม่วงค่ะ เราโตขึ้นอีกแล้วค่ะ level up แล้วต้องไปรับของขวัญที่บ้าน มาดูกันค่ะว่าของขวัญครบรอบเจ็ดปีของเราจะเป็นอะไร ว้าว และทันทีที่เปิดของขวัญก็พบว่าเราได้สัตว์เลี้ยงนั่นคือน้องแมว เจ้าชาไทย แกชื่อว่าเจ้าชาไทยแล้วกันนะ มาเจ้าชาไทยมาเล่นกัน เราจะเหินเวหากัน ต้องไปเรียนแล้วล่ะ ไปที่ห้องเรียนหนึ่งศูนย์หนึ่ง เป็นวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ โจมีลูกอมสี่ถุง แต่ละถุงมีเก้าเม็ด มีลูกอมทั้งหมดกี่ลูกก็คือสามสิบหก มารับของขวัญค่ะ ตอนนี้อายุแปดปีแล้ว ปีนี้ได้จักรยาน ควบคุมลำบากมาก จึงเป็นการปั่นแบบสู้ชีวิตอย่างที่เห็นค่ะ level up แล้ว ชาไทยไปดูกันว่าของขวัญวันเกิดครบรอบเก้าปีของเราจะเป็นอะไร ตอนนี้เรามีน้องวิวเป็นโชเฟอร์นะคะ เพราะว่าน้องเขาขับรถยนต์ใน map นี้ได้ โอ้โห ของขวัญปีนี้พ่อกับแม่ซื้อมังกรมาให้เราเลี้ยง น้องมังกรเนี่ยพ่นไฟได้ด้วยนะคะ ดังนั้นให้ชื่อเจ้าพ่นไฟก็แล้วกัน ใช่เลย อายุใน map เนี่ย ตอนนี้น้องวิวถือว่าโตที่สุดนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยรับบทเป็นพี่เลี้ยงเรา มาค่ะ เราจะเหวี่ยงบูมเมอแรงกัน ไปที่หน้าบ้านเลย เยี่ยมมาก เหวี่ยงไปปุ๊บ รับได้ด้วย ตอนนี้ level up เป็นอายุ สิบ ปีค่ะ ใช่แล้ว เป็นการโตที่สู้ชีวิตเอามากๆเลย และของขวัญครบรอบอายุ สิบ ปีของเราเป็นสเก็ตบอร์ดค่ะ อันนี้คือสภาพหลังจากที่พอจะปรับทิศทางเป็นแล้วนะคะ ตอนแรกเนี่ยดูไม่ได้เลย แตงกวาพอตเตอร์เนี่ยก็อยู่ในนี้อยู่นานเลยค่ะ น้องๆก็พากันแปลกใจนะ ว่าหายไปไหน เพิ่งเข้าใจคำว่าแยกย้ายไปเติบโตก็วันนี้ล่ะค่ะ ตอนนี้เรากลับมาที่บ้าน สำหรับของขวัญครบรอบ สิบเอ็ด ปีของเรานะคะ เราได้เป็นหนังสติ๊ก ต่อไปค่ะ เทสหนังสติ๊กแล้ว ไปให้อาหารสัตว์ที่ pet shop กันดีกว่า น้องหมาอาหารเม็ดมาแล้ว ได้เวลาเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ feel เหมือนแม่เอ็ดนะคะ ว่าไปเล่นกับน้องหมามาตัวเลอะเทอะต้องไปอาบน้ำ Level up เป็นอายุ สิบสอง ค่ะ มาดูของขวัญกัน พ่อกับแม่ซื้อน้องหมาให้เราหนึ่งตัวค่ะ โดยให้ไปเลือกที่ร้าน pet shop เอาล่ะ เต้าหมาส้ม ฉันเลือกนาย ต่อไปเนี้ย นายชื่อแกงส้ม พอมาถึงตรงนี้นะคะ mission เนี่ยบอกให้โยนจานร่อนเพื่อให้น้องหมาไปรับมาให้ได้ แต่ประเด็นคือไม่รู้ว่าจานร่อนมันคืออันไหน ดูสิ เห็นแล้วอยากโตบ้างเลยค่ะ น่าจะเป็นคนที่อายุ สิบแปด สิบเก้า ใน map นี้ พอเริ่มเป็นวัยรุ่นเนี่ย มันก็จะได้แบบเขาอะนะ มันจะดูสูงเพรียวมากขึ้น ไม่รู้ว่าใช่อันนี้หรือเปล่านะคะ มันดูแบนๆ แต่พอกดมันก็ขึ้นว่าอยู่ในคลังแล้ว แต่มาดูอันนี้กันค่ะ เจ๋งมาก เหมือนลูกบอลดิสโก้เลย โอเค หยุดดิสโก้ก่อนนะคะ เนื่องจากไฟไหม้ปั๊มอีกแล้ว เรียกได้ว่าอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นได้ทุกเวลานะคะ อันตรายเอามากๆ ข้างนอกเนี่ยน่าจะร้อนน่าดู ไอศครีมสักแท่งไหมคะ เอาล่ะ เจ้าแกงส้ม ฉันจะลองโยนบูมเมอแรงนะ ดูซิว่าแกเนี่ยจะไปรับหรือเปล่า และเจ้าแกงส้มเนี่ยก็ไม่สนใจนะคะ ต้องเป็นจานร่อนเท่านั้น ช่วงส่งท้ายคลิปค่ะ เดี๋ยวเรามาลองลูกบอลชายหาดกัน ดูซิจะมีปฏิกิริยาอะไรกับเจ้าแกงส้มไหม ลูกบอลชายหาดเนี่ยก็เป็นหมันอีกตามเคยค่ะ ไม่ได้ผลนะ อุ๊ย ดูแม่สาวคนนี้สิ เธอมาในชุดเรนโบว์พาสเทลมาเลย ใช่เลย ใน map ตอนนี้เธออายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ เป็นคนที่อายุมากที่สุดใน map ณเวลานี้ เดี๋ยวก่อนนะ จำได้ว่าตรงมุมตู้มีหัวใจ โอเค เป็น map ที่ soft ๆน่ารักดีค่ะ คนไหนที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ หรือถ้าอยากเป็นประชากรของชาวดินแดน Lovely Roblox แล้วก็ต้อง Subscribe และกระดิ่งช่องไว้แล้วค่ะ ขอไปดิสโก้ทิ้งท้ายกับน้องๆ เอฟ ซี ก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ